Experience the Force of
ไซโทโน่สุกก่อนรสไก่อ้อมถึงรสเค็มเต็มรสแซ่บล่องโลดนัวแท้ วันแต่งงานที่สุขสันต์ โอหยาง ลี่กลุ่มอันซื่อของเราเพิ่งล้มละลาย แต่คุณรีบมาจัดงานแต่งกับคนอื่น เซอร์ไพรส์ขนาดใหญ่จริงๆ เซอร์ไพรส์สุดอลังการ นั่นไม่ใช่นางเอกกลุ่มอันซื่อที่เพิ่งล้มละลายหรอ ทำไมเธอมาที่นี่ เธอเป็นแฟนเก่าเจ้าบ่าว และเพื่อนซี้เจ้าสาว เรื่องนี้ต้องสนุกแน่
คุณมาทำอะไรที่นี่ นี่เป็นงานสำคัญ อย่าสร้างเรื่อง ทำตัวให้ดีซะ ไม่ว่าอะไรจะเกิด เดี๋ยวฉันจะอธิบาย
สวัสดีคุณพ่อใจดีเมตตากอแก้ว สวัสดีคุณพ่อใจดีเมตตากอแก้วด้วยค่ะ
แฟนฉันแต่งกับเพื่อนซี้ฉันเพิ่งรู้วันนี้เองเชื่อได้ยังไงฉันเอาของขวัญมานะ
จะสี่ชั่วโมงแล้วผลไม้เต็มโต๊ะไม่ขยับเลยค่ะ
ไม่น่าแปลกใจใช่ไหม ของขวัญงานแต่ง กระดาษเงินกระดาษทอง แม้อันซื่อจะล้มละลาย แต่ฉันซื้อของขวัญนี้ได้
อันหราน คุณกล้าดียังไง นี่คืองานแต่งฉัน
งานเลี้ยงแต่งงาน ฉันนึกว่าเป็ดงานศพซะอีก
อันหรานหยุดได้แล้ว
เสียเวลาไปกับเธอ รปภ รปภอยู่ไหน จับเธอเดี๋ยวนี้
พ่อจ๋าแม่จ๋าแวะหน่อยนะคะขยับหน่อยนะคะแม่แม่
ปล่อยฉัน สมัยเรียนคุณเคย ยโสบ้าอำนาจ อวดฐานะครอบครัว รังแกฉันตลอด วันนี้จะให้ทุกคนเห็น ราชินีน้อยผู้หยิ่งผยอง ตกต่ำได้แค่ไหน จับตาดูให้ดี ทำไมร้อนจัง พาเธอไปซะ เธอเป็นของคุณแล้ว ปล่อยฉันนะ พาเธอกลับมา
แวะหน่อยนะคะแม่แม่ขยับหน่อยนะคะ
ลี่เส้าหยาง พาฉันไปที
รอเดี๋ยว ห้ามพาเธอไป คุณจี เธอพังงานแต่งฉัน เธอต้องอยู่
กล้าแย่งเธอจากฉันคิดว่า
ขยับหน่อยนะคะแม่จ๋าแวะหน่อยนะคะ
ความ แต่เรื่องระหว่างเราจะต้องชำระให้เสร็จ
กอแก้วก็ยังรอค่ะยังรอผู้ใหญ่ใจบุญยังรอแม่ใจดีค่ะ
มาที่นี่ทำไมเหรอ
พูดให้ถูกคือมาชื่นชมสภาพหน้าสมเด็จ
คุณโกหก
ครับเนี่ยไปดูคุณยายนะครับใช่ไหมครับ คุณยายนะครับนี่ครับคุณยายบัวทองนะครับใช่ไหมครับ
อย่าไปนะที่พ่อเหยียน ฉันโดนวางยาพิษช่วยฉันด้วย
คุณไม่รู้ตัวหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่
ขอบคุณคุณแม่ มากนะครับที่เมตตา การของแม่คุณยายบัวทองที่ไม่ทานได้พักผ่อนหลับนอนนะครับใช่ไหมครับ
คุณเริ่มก่อนนะครับ
ขอขอโทษขออภัย
แวะเมตตากอแก้วช้างตกงานสักช่องด้วยค่ะจะเข้าชั่วโมงที่สี่แล้วผลไม้ไม่ขยับเลยค่ะ ขยับหน่อยนะคะแม่แม่จ๋าแวะหน่อยนะคะ ขยับให้กอแก้วได้กินได้ทานหน่อยนะคะแม่แม่
คุณย่าผมเคยบอกไปแล้วว่าผู้หญิงที่คุณย่าหาให้ผมผมไม่สนใจ
นี่ไม่ใช่เรื่องความสนใจ แกจะสามสิบแล้วนะยังไม่แต่งงานอีกคนอื่นจะคิดว่าแกผิดปกติ
ขออนุญาตคุณพ่อใจดีเมตตาช้างตกงานอีกสักช่องด้วยค่ะเงียบทุกวันค่ะ
ครับครับเข้าใจแล้ว
พ่อจ้าแม่จ้าผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีแวะหน่อยนะคะแวะก่อนนะคะแม่แม่
ฝีมือนั้นนั่นรีวิวแย่
น้องก็ยังรอผู้ใหญ่ใจบุญยังรอแม่ใจดีค่ะ
ไปอวยพรคุณนะครับนะครับ
อันราน เธอยังกวนประสาทเหมือนเดิมเลยนะทหาร เธออยู่ที่ไหน
นะคะ มาด้วยกันแต่บรรยากาศเข้านอนในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ท่านประธานที่ทำงานหนักเกินไป ห้ามรบกวนเขา
พยายามอย่างเพื่อหา
ไม่มีเลยค่ะแม่วันนี้ไม่มีแตงโมค่ะแม่ฝนตกแล้วเข้าไม่ได้ค่ะแม่ วันนี้ไม่มีแตงโมค่ะแม่จ๋า พอดีฝนตกแล้วเข้าป่าแตงโมไม่ได้ค่ะแม่ <laughs> วันนี้มีแตงโมเจ็ดลูกไหมคะไม่มีเลยค่ะแม่
อัน รานก่อนหน้านี้
ฝนตกค่ะแม่ฝนตกแล้วเข้าป่าไม่ได้
ใหญ่ ใช่แล้วห้าปีละในที่สุด ฉันก็กลับมา ให้ฉันแสดง
ไม่มีแตงโมเลยค่ะแม่วันนี้
ข่าวพา
ฝนตกแล้วเข้าป่าไม่ได้ค่ะ เข้าป่าสวนแตงโมไม่ได้ มันต้องขับเข้าไปแล้วก็ ทางมันเข้าไม่ได้เลยค่ะแม่เข้าไปแล้วก็ต้องพากันลากเป็นแบบสามสี่ชั่วโมงอ่ะ มีแต่กล้วยค่ะแม่มีกล้วยมีผลไม้ค่ะแม่
อธิบายตัวเอง ครั้งนี้เธอเป็นใคร
ฝนตกเข้าป่าไม่ได้เลย
นี่เป็นครั้งที่สาม
งั้นเอากล้วยสามหว
จำเป็นของจิงหู
ี กราบขอบพระคุณค่ะ
ตั้งแต่พี่ลุงของคุณล่วงลับไปแล้วกลุ่มประกาศว่าหมดอายุมลการ ตอนนี้เลยโบอย่างนี่คือปูเวอร์
เมื่อวานฝนตกอย่างแรงเลยแม่ที่บ้านแก้ว
ของครอบครัว อย่างไรก็ตามเขาเอามันไป ฉันจะทำให้เขาอาเจียนออกมาทั้งหมด ผู้หญิงที่น่าเกลียดแบบนี้จะเป็นอย่างไรให้กำเนิดการเด็กที่สวยงามชื่อ แม่ของฉันมากที่สุดผู้หญิงสวยที่เคยมีมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณแม่ของ
หนึ่งหวีค่ะ
แค่ปลอมตัวรูปลักษณ์ของเธอมิเช่นนั้นมีคนจำนวนมากเกินไปจะไล่ตาม
สองหวีค่ะ
ไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันอยากรู้ ใครบางคนเหล่านี้
สามหวีค่ะ
แล้วพ่อเป็น
เต็มผลไม้หนึ่งกระต้ากราบขอบพระคุณค่ะ
ทำไมพวกเขา
ขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็วๆสวยๆ
จากนี้ไปอันอีหัน เป็นชื่อใหม่ของฉัน
กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาความเอ็นดูนะคะ เมตตากอแก้วในทุกๆวันเลย ขอให้คุณแม่ท่านและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณเช่นกันค่ะ โอ้ย
คุณก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอ พวกคุณทั้งหมด มาสัมภาษณ์งานใช่ไหม แต่งตัวแบบ